สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้า Yamaha Finn นะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุมา เนี่ยครับ ท่อนหน้านะครับ ท่อนหน้า ยกเว้นหน้ากากชุดไฟที่ไม่ได้เปลี่ยนท่อนหน้านี่ ใหม่หมดนะครับ วงล้อ นะครับ ชุดสี นี่ครับ เสร็จแล้ว ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะครับ ชุดสีแท้ครับ แท้ทุกชิ้นนะครับ แท้ทุกชิ้น เพราะมันไม่มีเทียบขายนะครับ มันมีแต่แท้นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ เข้ารูปเหมือนเดิม นะครับ วงล้อยูเนียน อย่างสวยเลยครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ค่าอะไรไม่ต้องพูดถึงครับ เนื่องจากว่าเขามีแต่แท้เนาะเรา เซฟยังไงก็ยากนะเพราะมันมีแต่อะไรแท้มันเซฟได้ยากนะครับ มันไม่เหมือน Honda ที่มีตัวเลือกเยอะนะครับ Honda นี่ตัวเลือกอะไรเขาจะเยอะครับ เราอาจจะ เซฟลงได้กว่านี้อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ ไม่ต้องมีคำว่าเซฟนะครับ ราคาเท่าๆกันหมดทุกร้านนะครับ ถึงจะไปซื้อตามร้านอะไร ข้างนอกที่ไม่ใช่ศูนย์ ก็เป็นของแท้นะครับ เนื่องจากว่าร้านอะไรข้างนอกเขาก็สั่งจากศูนย์นะครับ มาสต็อกไว้นะครับ 3-4 ร้านนะครับ เนี่ยร้านนี้ตัวชิ้นนี้ได้ ร้านหนึ่ง ชิ้นนี้ สั่งมาอีก จากร้านหนึ่ง นะครับ ชิ้นนี้ก็อีกร้านหนึ่ง บางคนหน้าก็อีกร้านหนึ่งเนี่ยแบบว่า เขาไม่สต็อก หมดทุกชิ้นในร้านเดียวหมดทุกสีนะครับ แบบว่าบางทีไปร้านหนึ่งมีแต่สีดำ มาร้านนี้ถึงได้สีแดงเนี่ยครับ โอ้ยจากลงมาอย่างดอกกาแฟเอ้ย เห็น ข่อยลงมามันก็ลงมานำในกาแฟนี่ เสร็จเรียบร้อย ถ้าจะมี ของเทียบที่มีหน่อยก็มีตะกร้านะครับ ตะกร้าไฟหน้ากระจกไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยมีของเทียบใส่ นะครับ แต่นอกนั้นไม่มีเทียบนะครับ นอกนั้นมีแต่ แท้ศูนย์ถึงจะซื้อจากร้านอะไรก็เป็นแท้ศูนย์ นะครับ รอลูกค้ามาเอานะครับ รอลูกค้ามารับนะครับ ก็ รถใช้งานเขาขี่ทำงานทุกวันนะครับ เขาก็รีบจะใช้นะครับ ก็ เข้าใจกันนะครับ เราก็รีบให้เหมือนกันนะครับ นี่ครับดูสติกเกอร์นี่ ชุดหนึ่งนี่ น่าจำไม่ผิดน่าจะเกือบ300นะครับ นี่ ก็ติดให้สวยๆแล้วไม่มีตามดนะครับ อย่างสวยนะครับ นี่ครับ วงล้อยูเนียนแท้นะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมทุกอย่างไปลองขี่แล้วครับไม่มีดึงซ้ายดึงขวาไม่มีเอียงนะครับ ภาพก็อาจจะมืดๆหน่อยครับท่านผู้ชมมันครึ้มนะครับ มีพายุฝนนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ตกแต่มืดนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ตกโอ้โห มาตกอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ เขาไม่เอากันแล้ว ครับเดี๋ยวมาทำให้ข้าวล้ม เดี๋ยวก็เป็นข้าวนางนอนหมด เดี๋ยวรอลูกค้ามารับครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ ให้ดูว่าประกอบเข้าไปแล้วมันได้ไหมได้สวยเหมือนเดิมนะครับเนี่ยตรงนี้ตรง นี้ไม่ ดูตรงนี้ก็รู้ครับถ้าเราประกอบแล้วไม่ได้นะครับ มันจะ คือถ้าเราดัดไม่ได้นะครับ ไว้ติดตามในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ ให้ดูว่าประกอบเสร็จแล้วจะสวยแค่ไหนก็สวยเหมือนเดิมนะครับเหมือนอย่างก็ออกจากศูนย์นะครับ ไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ